ตรงบีบน้ำตา ฮะ แกรู้เรื่องไหม เปลี่ยนมุมฉี่ยังไง อยากขึ้นเตียงอยากขึ้นเตียง ถึงเวลาพาขึ้นแล้วฉี่ มองหน้าไม่ต้องมาหันหน้าหนี บีบน้ำตาทำไมเนี่ย ฮะ ไปดีไหมเนี่ย ไปดีไหม ฮะ ทำเป็นสัน ทำเป็นสัน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ หลับตาอีกหลับตาอีก เวลาดุฟังด้วยไม่ต้องมาแกล้งหลับ ฮะ ถึงเวลาก็มาซ่าอีกเลยเนี่ย ซ่าจริงๆซ่าจริงเดี๋ยว สักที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 